กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HitDee Studio สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง Journey to the Center of the Earth ดิ่งทะลุสะดือโลก คำเตือน คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อหาส่วนใหญ่ของหนังนะครับ สำหรับถ้าใครเคยดูแล้ว หรือว่าอยากเก็บไว้ไปดูเอง ก็ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ผมขอท่านละหนึ่งไลค์นะครับ และกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วไปฟังการสปอยกัน เปิดเรื่องมานะครับ ก็พบกับพระเอกของเราเลยนะครับ เขามีชื่อว่าเทเวอร์ ซึ่งเทเวอร์นะครับ เขาเป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับธรณีวิทยานะครับ และยังเป็นนักธรณีวิทยาอีกด้วย พระเอกของเรานะครับจะมีพี่ชายหนึ่งคนนะครับ เขาชื่อว่าแม็กซึ่งแม็กนะครับก็เป็นนักธรณีวิทยาเช่นกันครับ แล้วคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าเรียวนาร์ด ซึ่งเรียวนาร์ดนะครับเป็นเพื่อนที่ทำงานของเขานั่นเอง จากนั้นนะครับเหมือนโครงการวิจัยของแมทนะครับพี่ชายของพระเอกของเรา เหมือนจะโดนสั่งยุบจากทางมหาลัยกระทันหันนะครับ แล้วทำให้พระเอกของเรานะครับเซ็งไปเลย ต่อมานะครับอลิซาเบธภรรยาของแมทก็ได้มาหาพระเอกนะครับ โดยเขานะครับจะมาฝากลูกให้อยู่กับพระเอกนะครับเป็นเวลา สิบ วัน หลานชายคนนี้ของเขานะครับชื่อว่าชอน ต่อมานะครับพระเอกของเราก็ได้อยู่กับชอนนะครับและได้พบอะไรบางอย่างนะครับในหนังสือของแมท หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้พาชอนนะครับไปที่แลบที่มหาลัยอย่างด่วนในคืนนั้นเลย และจากนั้นนะครับเหมือนพระเอกจะพบข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างนะครับกับสิ่งที่เกี่ยวกับแม็กนะครับในการหายตัวไป จากนั้นนะครับชอนก็ได้พบกับจุด สี่ จุดนะครับที่จอคอมพิวเตอร์ และได้ถามพระเอกของเราว่านี่คือจุดอะไรครับ พระเอกของเรานะครับก็ได้ตอบไปว่าระวังหน่อยนะ นั่นเป็นงานที่อาทำมาทั้งชีวิตเลยนะหลาน แล้วมันมีแค่ สาม จุดเท่านั้น แต่ชอนนะครับก็บอกกลับไปว่า ไม่ใช่ครับ มันมี สี่ จุด พระเอกของเรางงนะครับ เลยหันไปมองที่จอคอม และพูดว่า จุดที่ สี่ ที่ไอซ์แลนด์และทั้งคู่นะครับก็รีบกลับบ้านอย่างด่วนเลยนะครับ เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปที่ไอซ์แลนด์นะครับผมในเช้าวันรุ่งขึ้น ต่อมานะครับพระเอกของเราก็ได้ถอดรหัสอะไรบางอย่างนะครับที่แมทได้ทิ้งเอาไว้ในหนังสือ จากนั้นชอนก็มองไปที่หนังสือนะครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า C Agent S กอริสันเขาทั้งคู่นะครับก็ได้แต่เดานะครับ อาจจะเป็นชื่อหรือว่าคำใบ้อะไรบางอย่างหรือเปล่า และจากนั้นนะครับชอนก็ได้ search ทาง Google นะครับว่าชื่อนี้มันคืออะไร แล้วพวกเขานะครับก็พบว่าเป็นชื่อคนนะครับของสถาบันเอสกอริสัน หลังจากที่พวกเขาลงเครื่องนะครับทั้งสองคนก็รีบไปหาสถาบันนี้อย่างด่วนเลยนะ พอพวกเขาถึงสถาบันนะครับ มันดูไม่เหมือนสถาบันอะไรสักอย่างเลยนะครับ และจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้ไปเคาะประตูและถามว่ามีใครอยู่ไหม จากนั้นนะครับก็ได้มีสาวสวยคนนึงนะครับ เธอคนนี้ชื่อฮาน่า ซึ่งเธอนะครับเป็นลูกสาวของ ซี เอส เจน เอสกอริสัน คนที่พวกพระเอกตามหาอยู่นั่นเอง แต่เธอนะครับก็ได้บอกพวกเขาว่าเอสกอริสันได้ตายไปแล้วเมื่อ สาม ปีก่อน และก็ได้บอกอีกว่าสถาบันเนี้ยไม่มีอีกแล้ว ต่อมานะครับฮาน่าเลยถามกับพระเอกของเราว่า พวกคุณมาทำไมที่นี่ พระเอกของเรานะครับก็ได้ตอบไปว่า ผมเป็น professor เป็นนักวิทยาศาสตร์ พอดีเครื่องเซ็นเซอร์ของเราตรวจพบว่าที่นี่เกิดแผ่นดินไหวจากจุดนี้ขึ้นไปประมาณ สามสิบ กิโล พวกเราก็แค่ลองมาตรวจดูเท่านั้นเอง จากนั้นนะครับฮาน่าเลยขออาสานะครับนำทางพวกเขา เพราะว่าเธอเป็นไกด์ปีนเขานั่นเองครับ จากนั้นนะครับทั้งสามคนก็ได้ปีนไปถึงจุดที่เกิดแผ่นดินไหวครับ พอถึงจุดแผ่นดินไหวนะครับพระเอกของเราก็นำเครื่องเซ็นเซอร์นะครับมาตรวจหาคลื่นแผ่นดินไหว และในขณะนั้นนะครับก็เกิดฟ้าแลบฟ้าร้องเต็มไปหมดท้องฟ้าเลยนะ แล้วก็ได้มีฟ้าผ่าลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องเซ็นเซอร์นะครับมันมีสายล่อฟ้าอยู่นั่นเอง ฮาน่านะครับก็บอกให้พระเอกนะครับทิ้งเครื่องนั้นไปซะ แต่เขานะครับก็ดันไม่ทิ้งนะครับ แล้วพระเอกของเรานะครับก็หลบเข้ามาในถ้ำได้สำเร็จ แต่ในขณะที่พระเอกนะครับโดดเข้ามาหลบในถ้ำได้สำเร็จ ฟ้านะครับก็เกิดผ่าลงที่ปากถ้ำนะครับทำให้หินนะครับหล่นลงมาปิดปากถ้ำเต็มไปหมดทำให้พวกเขานะครับต้องติดอยู่ในถ้ำนั้น และมีวิธีเดียวนะครับที่พวกเขาจะออกจากที่นี้ได้ ก็คือเดินเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆ เพื่อหาทางออก พวกเขานะครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ และพวกเขาก็ไปพบกับหลุมลึกหลุมหนึ่งนะครับ และฮาน่านะครับก็พบกับป้ายป้ายหนึ่งนะครับที่เขียนว่าอย่าเข้าใกล้มัน ฮาน่านะครับก็พูดขึ้นมาว่านี่อาจจะเป็นข่าวดีของเราก็ได้นะ เพราะเราอาจจะพบปล่องเหมืองแร่เก่า และเราจะออกจากที่นี่ด้วยปล่องนั่น จากนั้นนะครับทั้งสามคนก็ได้ไต่เชือกนะครับที่ฮาน่านำมาด้วย ลงไปด้านล่างนะครับ จากที่ลงไปด้านล่างจนสุดหลุมนะครับ พวกเขาก็เดินไปพบกับเหมืองแร่นะครับ เป็นเหมืองแร่เก่านะครับ ฮาน่านะครับก็เลยบอกว่านี่มันเหมืองแร่เก่าชื่อบาเกียว เปลี่ยนเมื่อ หกสิบ ปีก่อนหลังเกิดหายนะครั้งใหญ่ ตายไป แปดสิบเอ็ด ศพ จากนั้นนะครับพวกเขาก็เดินไปตามทางเหมืองแร่เรื่อยๆนะครับ แล้วพวกเขานะครับก็พบกับเครื่องปั่นไฟเก่าของเหมืองแร่นะครับขนาดใหญ่เลยนะ แล้วมันยังสามารถใช้งานได้อยู่ จากนั้นนะครับพวกเขาก็ใช้ชักรอกนะครับในเหมืองแร่เดินทางไปตามรางขนส่งของเหมืองนี้นะครับ เส้นทางนะครับเหมือนอย่างกับสวนสนุกเลยนะครับ และเมื่อสิ้นสุดเส้นทางนะครับชอนก็ได้พบกับช่องที่พังลงช่องหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็เดินเข้าไป ปรากฏว่าชอนก็พบกับพลอยทับทิมหรือว่าเพชรนิลจินดานะครับเต็มไปหมดเลยนะ ในขณะนั้นเองนะครับ พื้นที่ที่พวกเขายืนอยู่นะครับ มันเหมือนกำลังจะแตกลง ฮาน่านะครับเลยพูดขึ้นว่า นี่มันไมโครไวท์ชอนก็เลยถามว่ามันคืออะไรครับ พระเอกนะครับก็ได้อธิบายว่าไมโครไวท์มันเป็นรูปแบบของชั้นหินที่บางมาก และในขณะนั้นเอง เพชรที่ชอนเก็บมานะครับมันดันหลุดออกจากกระเป๋าเขาหล่นลงตรงกลางพื้นที่ไมโครไวท์จากนั้นไม่นานนะครับพื้นก็แตกออกและพวกเขาก็ได้หล่นลงไประยะเวลาในการหล่นลงไปนะครับก็นานและลึกพอสมควรเลยนะพอพวกเขาตกลงมาบนบ่อน้ำพอดีนะครับเหมือนกับพวกเขาได้หล่นลงมาอีกโลกนึงที่อยู่ลึกลงไปใต้พิภพจากนั้นนะครับเขาก็ได้เห็นพวกนกเรืองแสงแต่นกพวกนี้นะครับปัจจุบันได้กลายไปเป็นฟอสซิลไปแล้วหรือว่าสูญพันธุ์ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีมาแล้วพวกเขานะครับต่างก็ตกใจและเหลือเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่างมากเลยนะแล้วพวกเขานะครับก็ได้เดินตามนกเรืองแสงนั้นไปและพวกเขาก็พบอีกโลกหนึ่งนะครับที่สวยงามเอามากๆเลยนะทั้งบรรยากาศทิวทัศน์พระเอกของเรานะครับเลยพูดขึ้นว่า แม็กคิดถูก นายคิดถูก และต่อมานะครับ พวกเขาก็ได้เดินไปตามหนังสือที่เขียนไว้ แล้วก็พบกับสิ่งแปลกๆที่ในหนังสือได้เขียนไว้อยู่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซากฟอสซิลของโค่นเห็ดยักษ์ และเมื่อเดินไปเรื่อยๆนะครับ พวกเขาก็พบกับบ้านต้นไม้นะครับ อะไรสักอย่างที่ดูเหมือนจะมีคนอยู่อาศัย และพอพวกเขาเข้าไปในบ้านนั้นนะครับ อย่างที่คิดเลยครับว่าที่นี่อาจจะมีคนอยู่มาแล้ว ตัดมาที่ฮาน่านะครับ เธอได้เดินสำรวจรอบๆตัวบ้านนะครับ และเธอนะครับก็ได้พบกับขวดน้ำที่เขียนคำว่าแม็ก จากนั้นเธอก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับในบริเวณนั้น แล้วเธอก็พบกับแม็กนะครับที่ตายไปแล้ว และเมื่อชอนนะครับได้รู้ว่าพ่อของเขาตายไปแล้ว เขาก็เสียใจอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ ต่อมานะครับก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะ และอุณหภูมินะครับก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และอาจจะทะลุไปถึง สองร้อย องศาเลยก็ได้ ฮาน่าพูดนะครับ และตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า องศาแล้วนะ จากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้อ่านบันทึกของแมนนะครับ แล้วพบว่าเมื่อข้ามมหาสมุทรไปทางเหนือจากตำแหน่งที่อยู่ตอนนี้ จะพบน้ำพุร้อนที่คล้ายกับธารน้ำที่จะพุ่งขึ้นไปสู่พื้นผิวโลกได้ จากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้ทำแพนะครับเพื่อที่จะข้ามมหาสมุทรตามคำแนะนำของแม็ก เมื่อพวกเขานะครับสร้างแพเสร็จแล้วก็เริ่มออกเดินทาง ระหว่างการเดินทางนะครับ เขาก็พบพายุอย่างแปรปรวนตลอดเวลาเลยนะ และยังพบกับปลาแปลกๆนะครับ ขนาดตัวอย่างใหญ่ว่ายอยู่รอบๆแพของพวกเขาเต็มไปหมด และจากนั้นนะครับพวกปลาก็ได้จู่โจมพวกเขา และระหว่างที่พวกเขานะครับต่อสู้กับปลาพวกนั้นอยู่ ก็มีสัตว์ไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์นะครับโผล่ขึ้นมาจับปลากินไปซะงั้น แต่พวกมันนะครับก็ไม่ได้ทำร้ายพวกเขาเลยนะ และในขณะเดียวกันสายเชือกที่ใช้โต้ลมนะครับมันดันหลุดซะงั้น ชอนนะครับก็เลยเข้าไปดึงเชือกเอาไว้ และด้วยความที่ลมมันแรงมากนะครับ ชอนก็เลยลอยไปกับเชือกนั้นด้วยเลยนะ ต่อมานะครับชอนก็ได้ลอยมาตกที่ริมหาดแห่งหนึ่งนะครับ แล้วเกาะนั่นนะครับก็คือเกาะที่พวกเขากำลังจะไปอยู่นั่นเอง จากนั้นนะครับเขาก็ได้พบกับนกเรืองแสงอีกครั้งนะครับที่ตามเขามาด้วย แล้วนกเรืองแสงนั่นนะครับก็ได้บอกเส้นทางกับเขานะครับ โดยการบินนำไปก่อนแล้วเขานะครับก็เดินตามมา ตัดมาทางด้านพระเอกของเรานะครับกับฮาน่า ทั้งคู่นะครับก็มาถึงเกาะแล้วเหมือนกัน แล้วทั้งคู่นะครับก็เดินมาพบกับต้นไม้กินคนนะครับ ซึ่งมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับฮาน่าก็โดนต้นไม้พวกนั้นนะครับเล่นงานเข้า แต่พระเอกของเรานะครับก็ได้สู้กับพวกต้นไม้นั้นนะครับและช่วยฮาน่าได้สำเร็จนะ จากนั้นตัดภาพมาที่ชอนนะครับ เขาได้เดินไปตามนกเรืองแสงเรื่อยๆนะครับจนไปพบกับโคตรแม่เหล็กนะครับหรือว่าสนามแม่เหล็กของโลกนั่นเอง ซึ่งมันเป็นก้อนแม่เหล็กขนาดใหญ่มากๆเลย และชอนนะครับต้องข้ามไปทีละก้อนนะครับเพื่อให้ไปถึงกับอีกฝั่งนึง หลังจากที่ชอนนะครับไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ได้พบกับเส้นทางนะครับไปน้ำพุนะครับ ในขณะที่เขานะครับกำลังเดินทางไปเรื่อยๆ เขาก็ได้พบกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับเป็นไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับก็จะไล่กินแต่เขาอย่างเดียวเลย จากนั้นนะครับพระเอกของเราก็ได้ยินเสียงชอนนะครับขอความช่วยเหลือ และพวกเขานะครับก็ได้พบกันอีกครั้งนะครับ และพวกเขานะครับก็ได้พากันหนีจากไดโนเสาร์ตัวนั้นจนได้สำเร็จ ส่วนทางฮาน่านะครับก็ได้เดินทางไปที่น้ำพุร้อนก่อนแล้วนะครับ เมื่อทั้งสองอาหลานนะครับรอดจากไดโนเสาร์นั้นแล้ว พวกเขาก็ได้เดินไปตามทางที่จะไปน้ำพุร้อน พอเข้าไปในถ้ำนะครับ พวกเขาก็ไปพบกับแม่น้ำสายหนึ่งนะครับ ที่อุณหภูมิน้ำร้อนจัดเลยนะ แต่อยู่ๆนะครับฮาน่าก็ได้ขี่หัวกะโหลกไดโนเสาร์ที่ใช้ทำเป็นเรือนะครับผ่านมาพอดี ทั้งสามคนนะครับก็ได้ล่องเรือไปเรื่อยๆ จนไปพบกับปล่องภูเขาไฟนะครับ และพวกเขานะครับก็หล่นลงไปจนเกือบไปถึงลาวาเลยนะ แต่พวกเขานะครับต้องการน้ำจำนวนมากเพื่อที่จะทำปฏิกิริยากับลาวา เพื่อที่จะทำให้เกิดน้ำพุร้อนดันพวกเขาขึ้นไปบนปากปล่องพื้นผิวโลก และในขณะนั้นนะครับพระเอกของเราก็คิดได้ว่าผนังอีกฝั่งนี่น่าจะเป็นแม่น้ำหรือว่ามหาสมุทรและผนังนะครับยังเย็นๆอยู่เลย จากนั้นนะครับพระเอกของเราก็ขอผู้ไฟกับฮาน่าเพื่อที่จะมาจี้กับผนังที่เป็นแมกนีเซียม เพื่อทำให้ผนังระเบิดแตกออกนั่นเอง เขาก็ได้ทำอยู่อย่างนั้นสามครั้งเลยนะครับ แล้วครั้งที่สามนะครับมันดันติดพอดีเลย และทำให้ผนังนะครับระเบิดแตกออก จากนั้นน้ำจำนวนมากนะครับก็ทะลักลงไปโดนกับลาวาที่ร้อนจัด แล้วทำให้เกิดน้ำพุร้อนนะครับดันพวกเขาขึ้นไปจนถึงปากปล่องภูเขาไฟ พวกเขานะครับได้หล่นไปโดนสวนไร่ของเกษตรกรคนหนึ่งนะครับ และชอนนะครับก็เลยให้เพชรกับเกษตรกรคนนั้นไปหนึ่งก้อนนะครับเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย และชอนนะครับก็ได้เก็บเพชรอันมีค่ามหาศาลนะครับมาหลายก้อนเลยนะ หลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็ได้ซื้อตึกใหม่ทั้งตึกเลยนะครับเพื่อมาทำห้องแลบเพื่องานวิจัยของเขานั่นเอง แล้วก็ได้ชวนเลียวหนานนะครับเพื่อนของเขามาร่วมงานวิจัยนี้ด้วย และเรื่องก็จบลงครับ หากว่าผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังติดใจหรือว่าสงสัยกับเรื่องนี้ ท่านก็สามารถไปหาชมเองได้นะครับ และเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง ห้าจุดแปด คะแนนเลยนะครับ หากผู้ชมท่านใดนะครับชอบการสปอยหนังเรื่องนี้ของผมนะครับ ผมก็ขอท่านละหนึ่งไลค์นะครับ และฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆดีๆต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ และเจอกันเรื่องต่อไป